อันดับแรกเข้าไปที่ System Machine Dosing Scale จากนั้นให้มาติ๊กกุญแจให้เป็นสีแดง แล้วเข้าไปที่ Calibrate หลังจากนั้นให้เข้าไปที่ตุ้มที่เป็นชั่ง 1 กิโล ทีนี้มันจะมีปุ่มอยู่ 2 ปุ่มที่เป็น Servo Auto กับ Servo Reference ก่อนที่จะกดตัวนี้ให้ไปคลายเกจด้านบนที่ล็อกแกน Servo ไว้ หลังจากนั้นให้ติ๊ก Servo Auto ออก แล้วกด Servo Reference ประมาณ 3 วิถึง 4 วิ สังเกตตรง step ตรงนี้จะวิ่งแล้วก็กลับมาที่0 step นี่คือเสร็จ หลังจากนั้นก่อนจะใช้งานให้กดเป็นสีเขียวเหมือนเดิม หลังจากนั้นก็ออก แล้วก็ติ๊กออก และหลังจากนั้นก็ไปขันแน่นเกจด้านบน